ชื่อมนทรคุปตาวินิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อมนนี่ค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์สาขาออกแบบตกแต่งภายในค่ะ จะมีชื่อว่า Music เราเชื่อว่าการฟังดนตรีที่ดีเนี่ยมันเกิดจากความเงียบ ส่วนคำว่า Music เนี่ยก็ก็คือคำว่าดนตรี อันแรกเลยที่เราไปเห็นความสำคัญของเอ่อเรื่องอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยเกิดจากการฟังสัมมนา Future of Thai Music Industry ของ ซี อี เอ ที่เขาจัดขึ้นทำให้เราเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหาอยู่ทั้ง สาม ปัญหาหลักด้วยกัน โดยที่เราเชื่อว่าเนี่ยศูนย์ศิลปนิพจน์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่สามารถแก้ปัญหาทั้ง สาม ปัญหานี้ จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ก็กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นคนในกลุ่มอุตสาหกรรมดนตรี Creative People เนี่ยจะเป็นบุคคลทั่วไปที่เขาสนใจในเรื่องของอุตสาหกรรมดนตรี เรื่องของตัวสถานที่ก็คือเราเลือกบริเวณย่านเอกมัย ด้วยความที่เอกมัยเนี่ยบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นสถานบันเทิงค่อนข้างเยอะ มันทำให้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิด Music City ได้เป็นต้นค่ะ ในตัวของอาคาร X-Men นะคะ มีคอตรงกลางอะค่ะที่ให้เช่าพื้นที่สำหรับจัดแสดงเวทีต่างๆ ก็เลยคิดว่า site ตรงนี้เนี่ยเหมาะสมเป็น site location ของตัวศิลปะนิพจน์ค่ะ ก็เริ่มจากการที่เราวิเคราะห์ตัว user ก่อน จากนั้นเราก็ได้ user behavior ออกมาทั้ง ห้า user behavior ซึ่งจะบ่งบอกโปรแกรมทั้งหมดด้วยกัน สาม โปรแกรมหลักๆ เราเอาทั้ง สาม โปรแกรมเนี่ยมาวางอยู่ในโซนนิ่งของตัวอาคาร process design อื่นๆ เช่นเป็น sketching เราก็จะมีการสเก็ตเกี่ยวกับหน้าตาของรูปแบบตัวอาคาร facade เป็นต้นที่จะใช้ภาษาของดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเบา ลักษณะของออกแบบ Interior Design เราก็จะมีการแตก element ต่างๆ ของลักษณะเครื่องดนตรีเนี่ยมาทำให้เกิดความรู้สึกเกิดขึ้นในพื้นที่ จนถึงสุดท้ายก็คือเป็นการวางรูปแปลนภายในเพื่อให้ตอบสนองกับฟังก์ชันความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ ชั้นแรกเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรม Public Concert ต่อมาก็จะเป็น Music Store แล้วก็จะมี Radio Booth แล้วก็จะมีส่วน Gallery ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Canteen ในส่วนของชั้นสองเนี่ยก็จะแบ่งของระบบการใช้งานเนี่ยเป็น Register กับแบบไม่มี Register แบบมี Register เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Business Zone Non Register หรือก็จะมีส่วนที่เป็น Co-working Creative Idea มีส่วน Library ก็จะเป็น Library Sound ต่างๆ แล้วก็จะมีส่วนใน Slow Life Garden แล้วก็จะมี Creative Sound ในส่วนของบริเวณชั้น สาม ส่วนตรงนี้จะเน้นเกี่ยวกับกระบวนการ process การทำดนตรี ก็จะมีตั้งแต่ Music Studio แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น Academy มันก็จะมีฟังก์ชันหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นมีบริเวณ Lobby มี Rehearsal แล้วก็จะมี Classroom ชั้น สี่ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เกื้อหนุนกับบริเวณชั้น สาม ก็คือจะเป็น process การทำเพลง หรือว่าจะเป็น เอ่อ process ในการอัดเพลงต่างๆ ซึ่งเราจะแบ่งลักษณะ type หลักๆอะค่ะเป็น สอง type ด้วยกันก็จะมี type A ก็คือเป็น process ของการทำเพลงไม่มีการมีห้องอัดเข้ามา ส่วนใน type B เนี่ยก็จะมีห้องอัดต่างๆ เสริมเข้ามาด้วยข้างใน สุดท้ายนี้ก็หวังว่าศิลปะนิพจน์ของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยก้าวหน้าได้ต่อไป แล้วก็ฝากทุกคนไปชมผลงานที่บอร์ดได้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ